สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ ประชาชนทำบุญสงกรานต์ที่วัดธาตุทองวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะคะขณะที่ทางวัดไม่มีการจัดกิจกรรมสรงน้ำพระเหมือนกับทุกๆปี บรรยากาศที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงเขตวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะในวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เงียบเหงานะคะไม่มีการจัดกิจกรรมแต่ก็มีประชาชนบางส่วนที่เดินทางมาทำบุญภายในวัดค่ะซึ่งทางวัดเองก็ไม่มีการจัดกิจกรรมสรงน้ำพระพุทธรูปเหมือนปกติแต่ก็เปิดให้ประชาชนมาทำบุญถวายสังฆทานสวดมนต์ขอพรปิดทองพระพุทธรูปได้ตามเดิมส่วนบริเวณโดยรอบอุโบสถที่ส่วนใหญ่มักเป็นจุดจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะในวันสำคัญสำคัญวันนี้ก็ไม่ได้จัดกิจกรรมค่ะเนื่องจากว่ากระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครก็ขอความร่วมมือที่จะงดจัดกิจกรรมในการรวมตัวคนจำนวนมากเพื่อจะลดการสัมผัสหลังเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า อีกครั้งจากคลัสเตอร์ทองหล่อค่ะทางนี้นะคะประชาชนที่มาทำบุญวันนี้ก็ทำบุญถวายสังฆทานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างตามมาตรการที่มีการกำหนดกันไว้ค่ะ ส่วนเลขาสมช.ก็ขอความร่วมมือนะคะข้าราชการตั้งการ์ดให้สูงปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขค่ะขณะที่ตำรวจเองก็ติดโควิดสะสมไปแล้วสองร้อยสามสิบเอ็ดนายวันนี้เพิ่มมาอีกยี่สิบหกนาย พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสปกสปคค่ะได้ส่งหนังสือถึงหัวหน้าส่วนราชการหลังพบข้าราชการชั้นผู้บริหารและระดับเจ้าหน้าที่รวมทั้งครอบครัวติดโควิด สิบเก้า หลายนายค่ะแต่สถานการณ์นี้ยังอยู่ในขีดความสามารถของสบคและสาธารณสุขที่จะสามารถควบคุมได้แต่ต้องมีมาตรการเพิ่มเติมบางประการที่จะสอดคล้องกับเหตุการณ์ดังนั้นก็ขอความร่วมมือข้าราชการทุกคนช่วงนี้ต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมืออย่างเคร่งครัดในทุกกิจกรรมและบุคคลที่เคยไปพื้นที่เสี่ยงไปทำกิจกรรมเสี่ยงขอเน้นย้ำมาตรการกักตัวเองอย่างเคร่งครัดเช่นกันและหลีกเลี่ยงการเดินทางในที่สาธารณะส่วนมาตรการในสถานที่ทำงานและสถานที่ศึกษาอบรมนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้อนุมัติให้เพิ่มจำนวนผู้ปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหรือ work from home อย่างเต็มขีดความสามารถโดยจะมีผลถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เพื่อลดการสัมผัสในที่ทำงานสถานศึกษาอบรมอันเป็นความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อลดความคับคั่งในการเดินทางกลับต่างจังหวัดหลังเทศกาลสงกรานต์ด้วยก็ขอให้ยึดถือมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ ขณะที่ล่าสุดฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลกฤษพิทยาบูรณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยถึงสถานการณ์การระบาดณวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะตอนนี้พบข้าราชการตำรวจติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มมาอีก ยี่สิบหก นายนะคะรวมสะสมในการระบาดระลอกใหม่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นายแล้วรักษาหายไปแล้ว เจ็ดสิบแปด นายอยู่ระหว่างการรักษาตัว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นายซึ่งอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ห้าสิบแปด นายค่ะโรงพยาบาลอื่นๆ เก้าสิบห้า นายและต้องกักตัวกลุ่มเสี่ยงไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ นายทั้งนี้พบว่าสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลติดโควิดมากที่สุด หกสิบ นายเลยค่ะ ไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกันค่ะอินเดียยังคงอ่วมนะคะตอนนี้ป่วยโควิดไปอีก หนึ่งแสนหกหมื่น นาย หกหมื่น รายค่ะสะสมไปกว่า สิบสามจุดหก ล้านส่วนทั่วโลกตอนนี้พุ่งแตะไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด รายค่ะเพิ่มขึ้น ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายและก็เสียชีวิตไปแล้ว สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ รายเพิ่มขึ้น แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ รายค่ะรักษาหายไป หนึ่งร้อยสิบล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย ประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดนะคะสหรัฐอเมริกาป่วยเพิ่มมาอีก ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสอง รายค่ะยอดสะสม สามสิบเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายและเสียชีวิต ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายอินเดียป่วยเพิ่มอีก หนึ่งแสนหกหมื่นหกร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะสะสม สิบสามล้านหกแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดสิบสาม รายและเสียชีวิตไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเก้า รายค่ะบราซิลก็ติดเชื้อมาอีก สามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบหก รายค่ะ ยอดรวมสะสม สิบสามล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้า รายเสียชีวิตไป สามแสนห้าหมื่นห้าพันสามสิบเอ็ด รายแล้วค่ะ ขณะที่ฝรั่งเศสนะคะติดเชื้อ ห้าล้านหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก รายเสียชีวิต เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า รายรัสเซียติดเชื้อ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ รายเพิ่มขึ้นมาประมาณ แปดพัน รายค่ะเสียชีวิต หนึ่งแสนสามพันสองร้อยหกสิบสาม รายประเทศไทยก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะติดเชื้อไป สามหมื่นสามพันหกร้อยสิบ รายเพิ่มขึ้น เก้าร้อยแปดสิบห้า รายเมื่อวานนี้เสียชีวิตคงที่ เก้าสิบเจ็ด รายรักษาหายไป สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบแปด รายค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ